ยาดมสมุนไพรอันนี้จะเป็นน้ำมันนวด อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันนวดเหมือนกัน แต่นี่เป็นสกัดจากไอ้นี้ค่ะ นี่ของวิสาหกิจชุมชนค่ะ จะเป็นน้ำมันนวดคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นค่ะ
อืม
อันนี้ทาสักแป๊บหนึ่งมันจะร้อนนะคะ เป็นไพลเคี่ยวค่ะ เหมือนกรรมวิธีโบราณนะคะเอาไพลมาเคี่ยวเคี่ยวเสร็จแล้วก็มาผสมกันถึงได้จะได้น้ำมันนวดวิธีตอก
อืม อ๋อ
แต่มันต้องเรียนนะ
ก็คือต้องเป็นวิธีนวดใช่ไหม
เป็นวิธีนวดทางเหนือ คือคนสมัยแต่ก่อนนี่เวลาเปิ้นปวดเมื่อยนะมันมีใครนวดก็จะทำใช่ค่ะ
อืม อืมอืมอืม
เอาค้อนมาตอก ตอกก็ตอกไปตามแนวเส้นเอ็น
เขาเรียก อ๋อตอกเส้นอ๋อ
คือ ถ้าคนที่เฮียนนวดก็จะฮู้นะว่าตอกไปตามแนวเส้นนี่ไง แต่คนเฒ่าสมัยแต่ก่อนถ้าเปิ้นบอกฮู้เปิ้นจะถืออันใหญ่ๆนี่นะมันก็จะได้ทั้งเส้นได้ทั้งกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นได้เลย
อ๋อ อันนี้ก็เหมือนกันพวกนี้
ใช่ใช่
อืมก็คือต้องต้องคนที่ทำเป็น
พวกนี้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าคนที่ทำเป็นเนี่ยมันก็จะฮู้เนาะอย่างอย่างอันเล็กอ่ะอันเล็กก็ใช้ จะตอกเฉียงกาตอกขวางซ้ายไงอันนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้เป็นหน้าแข้งอะเนาะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
อันนี้กระดูกหน้าแข้งเขาก็จะตอกเฉียงไง
มันไม่เจ็บไหม
ไม่ค่ะเขามาตอกกระดูกนี่คะเขาตอกกล้ามเนื้อชิดกะหน้าแข้งนี่ไง
อืมอ๋ออันนี้มีบริการ
นวดก็มีค่ะมาได้เลยค่ะ
ชั่วโมงเท่าไหร่คะคะที่
ชั่วโมงละสี่ร้อยค่ะสิบห้านาทีก็ได้ค่ะสิบห้านาทีก็ร้อยหนึ่งค่ะ
หรอ